สวัสดีครับ
เอามานั่งกันอยู่ หน้าบ้านผมเอง
วันนี้ครับมาเอาคอมพี่เป้ครับปัญหาคือเล่น GTA ไม่ได้
ใช่แล้วคือโบ๊ทงองแงมากบอกว่าจะเล่นให้ได้
คอมไม่ไหวฮะยืมคอม3 วันครับไปเล่น GTA
คือโบ๊ทบอกว่าถ้า GTA มาพี่เป้ผมขอใช้คอมได้ไหมพี่ก็บอกโบ๊ทว่าเออแล้วพี่จะใช้อะไรวะโบ๊ทก็บอกเฮ้ยพี่ผมขอเล่นหน่อยด้วยความที่มันอยากจะเล่นมากอย่างจริงจัง
บอกว่าให้เล่นโทรศัพท์ไป3 วันครับเป็นง่อยแน่
เออจะเป็นง่อยนะเนี่ยจะทำงานไงเนี่ยก็เลยด้วยความที่ว่าอยากเล่นมากก็เลยอ่ะเอาไปเลยเอาไปเล่นมา
นะครับ ใช่ บอกอย่างหนึ่งไหมพี่เราจะยังไงเราก็จะบอกลงเพจใช่ไหม
ได้แล้ว ลงช่องแม่ง
ก็ ฝากแชร์นะครับว่าเราจะทำริบแบน
ใช่เราจะทำ wristband
แต่จะทำเป็นแนว
Steep Family
ไหนก็ยังไม่รู้เป็นริบแบน100,000 sub ครับ นะฮะ
ก็ช่วยอุดหนุนกันด้วยเป็นสีฟ้าฟอนต์เป็นสีขาว
เป็นสีอะไร นะครับ บอกไว้ก่อน คือบอกไว้ทำไมวะ ให้เตรียมตังค์
เราก็จะขายไม่แพงหรอกแต่ก็
ใช่นะครับก็คือเป็นขอบคุณ 100,000ก็คือเห็นช่องอื่นเขามี wristband กันแต่ช่องเรายังไม่มีเลย
สนับสนุนกันด้วย โอ้ยคัน ไม่มีเลยไม่มีอะไรเลย
ก็100,000 subscriber นี้จะเป็น wristband สีฟ้าขาว
สีฟ้าขาวก็
ไม่ได้ก็ทำเป็นเส้นคู่ไม่ได้ก็ทำแบบเป็นอย่างหนึ่งพอ200,000 sub จะทำเป็นสีแดงดำบอกไว้ก่อน
เออเออเป็นสีแดงดำ
ไม่แน่ก็300,000นะครับเราจะเป็นกัน
เพราะเป็นสีประจำตัวเราสองคน
ใช่ครับก็
โอเคก็
เราอยากจะบอกไว้แต่เรื่องทรงเรื่องเสื้อ
ไว้ก่อน
เห็นมีคนบอกว่าให้ทำแต่อย่าไว้ก่อนครับดู wristband ก่อนว่าได้ความตอบรับเยอะขนาดไหน
ยังคิดไม่ออกเพราะว่าเดี๋ยวจะให้อาจจะให้พี่เบนช่วยออกแบบ
ริบแบนนี่ มีจำนวนจำกัด
ใช่เลนส์อาจจะทำออกมาไม่เยอะเท่าไหร่
บอกเลยครับ ครับเพราะ
ก็ใครที่อยากได้ก็เดี๋ยวว่ากันแล้วก็
ทำไมถึงทำไม่เยอะรู้ไหมครับเพราะ
ทำไมฮะ
ทำเยอะแล้วเดี๋ยวส่งไม่ไหวครับ
อ๋อเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเหมือนเพื่อนเราไง
เพราะ พวกผมต้องมานั่งส่งกันเองนะครับแล้วแบบถ้าซื้อหรือว่าอุดหนุนจริงๆถามว่าเราได้กำไรไหมเราก็ได้แต่ไม่ได้ไม่เยอะนะครับเราก็จะเอามาทำ
อืม
พวกเกี่ยวกับอะไรกันอีกต่อไปนะครับก็คือถ้าได้มา เราจะเอาเงินเนี่ยไปทำแบบรายการของเรานี่แหละนะครับ
เราจะเอามาเข้า
ไว้เรียกว่าเราเรียกว่าเอาไว้ทบยอดครั้งหน้าที่เราจะเอาไว้ทำเสื้อ
ใช้ ใช้คำว่าทำกองทุนหาตังค์ทำเสื้อ
นะครับก็คือถ้าได้กันแล้ว wristband ถ้าแบบเดี๋ยวยังไงถึงเราเดี๋ยวจะเขียนลายเซ็นตีคู่ wristband ไปเลย
เผื่อไว้โอเคงั้นเอาเป็นว่าน้องๆคนไหนที่อยากได้
นะครับเผื่อไว้
wristband ก็เตรียมตัวสั่งกันได้เลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าอาจจะมีกิจกรรมที่แจก
ครับผม
wristband ในการ
ใช่
stream หรือในคลิปอะไรเงี้ยก็ว่ากัน
นี่เรามาบอกก่อนว่าเราจะเริ่มทำ wristband แล้ว
คือจริงจังมากๆเลย
คือแรกๆอยากจะทำคือตามใจจริงเนี่ยเราอยากจะทำกันมากแต่ไม่คิดว่าเราจะมาเหยียบถึง100,000 subscriber ได้ภายใน 1 ปี
ใช่แล้ว แล้วก็มีเรื่องหนึ่งอยากจะพูดก็คือพี่อยากจะขอบคุณทุก
นะครับ
fan art เดี๋ยวนี้คืออาจจะได้
ครับ
fan art น้อยลงแต่ว่าเราก็อยากจะขอบคุณ
ครับ
fan art ใหม่ๆแล้วก็
ก็แต่ถ้ามันมีคลิปขอบคุณ100,000 sub นะครับ
ใช้คลิปนี้ขอบคุณไปก่อน
จะมีคลิปขอบคุณ100,000 sub ก็จะมี fan art ทุกคนที่เคยวาดให้เราตั้งแต่ต้น
ใช่เดี๋ยวมารวมกันในเครื่องนี้ก็มีอยู่โอเคทีนี้
มารวมกันใช่ครับของผมก็มี
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือเดี๋ยวนี้เรามีการสตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่งใช่ครับ
ก็คือ ผมกับโบ๊ทจะ stream อยู่ที่ห้องGOS Game Offline Streaming ของ
GOS ID ห้อง
399มันชื่อห้องมันชื่อห้อง399ก็คือห้อง
399
GOS แหละพิมพ์ไปก็เจอเลย
ครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างดีกว่า
แล้วก็อย่าลืมติดตามที่แฟนเพจแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกัน
นะครับ ครับผมบ๊ายบายตริ้ง message ใครดัง
เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะไปครับ
บายครับเอา
อยากได้ wristband 150,000 150,000เนี่ยสีแดงดำหรือว่าแดงขาว
เฮ้ย 200,000ไม่เหรอ
200,000แดงดำหรือแดงขาวคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับบ๊ายบาย
ยังไงเราก็เหยียบ200,000แน่นอนครับเรามั่นใจในฝีมือของพวกเราแล้วก็มั่นใจคนติดตามที่แนะนำกันต่อไปเรื่อยๆนะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ขอบคุณจริงๆถึง100,000 sub ภายใน1ปีนะครับริสแบนด์เจอกัน
บ๊ายบาย
bye 2 นิ้วเดียว
ทำไมต้อง2 นิ้ว นี่2 นิ้ว 2 นิ้วนี่
<laughs>
จิ้มจมูก
บายครับ